ปื๊ด เท่าป่านนี้แล้ว อุ๋มอิ๋มยังบ่ทันได้ออกมาหน้าอยู่ ย่ำใดก็มิแต่ให้ฉันเฮ็ดฉันเฮ็ด ถ้าบ่ว่า เอฟ ซี คิดฮอดฉันอยากเบิ่งฉัน จ้างฉันก็บ่มาถ่ายคลิปนำคุณดอก มันยังล่ะอันนี้จะมันกินเปลี่ยนเฮ้ยบ่ได้พอกันดวนกินลงไป เว้าเรียกมากะศูนย์ ศูนย์ศูนย์ เหม็นหยังอะ เหม็นบักหอยติ บักหอยคือสดๆอยู่ โอ๊ย บ่ได้แท้เหม็นหอยเจ้าของ เหม็นคักเหม็นแหน่ คิดออกแล้ว อุ๋มอิ๋ม คุณเสร็จฉันแท้ ฉันคิดออกแล้ว โอ้ย เอากินหลายแล้วมีนไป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  ไปไปไปโอ้ย กินเบิดนี้จากคนเฮ้ยเนาะเอา
เอาอิมอุ้มเขาเฮ็ดแล้วแล้วตอนนั้น อืมอุ้มฉันบอกคุณแล้วเฮามาเวลานี้ล่ะได้กินเลยเกี๊ยวบ่ เกี๊ยว จ้าเอ
โอ้
อุ้ม
โอ้ยคุณจะตกใจเบิด
เป็นอิหยัง ง้ออุ้มว่ามันเหม็นหอยตี
อันคือสิเมียนคุณ อัน ฉันไปซื้อตลาด ฉันอันย่านบาปไม่คุณฉันเลยเอาแตะโตตายมา
โอ้ยอุ้ม ตายโดนแล้วทีนี้อุ้ม
ก็สิโดนแล้วล่ะคุณ
โอ้ยเหม็นปานนี่อุ้มคุณจังมันใจบุญคักเนาะ เลือกแต่ตัวตายบ่กล้าขาโอ้ย แบบนี้หมู่ฉันก็กินน้ำบ่ได้เด้ออุ้ม
มาคุณมา เอามากินน้ำฉันก่อนฉันเฮ็ดถามคุณแล้วนี่
โอ้ยอุ้ม
ฉันบ่กินดอกเหม็นขนาดนี้ผู้ใดสิกินน้ำได้
คุณกินคนเดียวโลด
บ่กินบ่ได้เดี๋ยวอีแม่สิด่าฉันอีกว่ามุอันว่าฉันบ่ให้หมู่คุณกินน้ำนี่เลยมากินน้ำกัน
โอ้ยอุ้มอีแม่บ่ว่าดอกหมู่ฉันบ่อยากเองแหม
โอ้ยเหม็นปานนี่
อันคันหมู่คุณบ่กินน้ำฉันฉันกินผู้เดียวก็สั่นหมู่คุณมานั่งไล่วันให้ฉันซื่อๆก็ได้ เควะ
เคสัน
ก็ว่าอยู่แมงวันก็ตอมหลายแท้ โอ้ยเหม็น เอ้า ก็ส้มๆเหม็นละบัดที่นี่
หึ
อืม โอ้ย เอาอีกแล้ว
สงสัยลมพัดมา
อะไรมาวันให้ฉันเด้อคุณวันนี้ฉันสิกิน อุ้ยตัวใหญ่ๆก็มูนี่ละ กินน้ำฉันติ
บ่
อืม แซ่บตัวละคุณรสชาติไหม
คุณบ่เหม็นติอุ้ม
อืม กินนิดหน่อยว่าเป็นหยังดอกคุณ
โอ้
โห
ยบ่นิดหน่อยล่ะนี่
อืมแซ่บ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  เบิ่งตอนนี้เด้อคุณเด้อ
ขวดแห้ง
ไหวบ่คุณ คุณไหวบ่นี่
โอ้
คันหมู่คุณบ่ไหวหมู่คุณก็ไป รถเด้ออันแมงวันมันเบิดแล้วล่ะ
ติติอุ้ม
หึ
ได้ติ
ได้ได้ไปรวด
โอ้
จะเล็ดตนหมู่คุณ
แม่นป่านนี้ยังกินได้อยู่เนาะ
เหม็น นี่กินหูเดียวอีหลี เหม็น โอ้ย โอ้ย โอ้ยสงสัยกินแล้วแล้วนี่สิได้ไปล้างทำความสะอาดยังไงเลยนี่ Big Cleaning Day เลยเด้เนี่ย โอ้ยเหม็นแห้ง เอาแค่นี้แล้วล่ะบัดนี้ อืม